สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการคุยเจาะลึกดวงชะตานะคะ วันนี้เราจะมาดูชาวราศีมังกรกันค่ะ หรือว่าผู้ที่เกิดช่วง สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ว่าครึ่งหลังของปี สองห้าหกแปด เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับผม
ข้อมูลที่เราได้มานะคะ เขาให้ธีมหลักไว้ว่า สะสมพลังเปลี่ยนเป็นความสำเร็จยั่งยืนอ่าเหมือนกับว่าถ้าช่วงต้นปีใครรู้สึกเหนื่อยๆใช้พลังไปเยอะ ครึ่งปีหลังเนี่ยแหละค่ะจะเป็นจังหวะให้ชาวมังกรได้เอ่อได้เปรียบเชิงกลยุทธ์เลย
น่าสนใจครับ
เราจะมาดูกันค่ะว่าแนวโน้มคำแนะนำสำคัญสำคัญ ในช่วงเวลาแห่งการสร้างฐานรากเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ครับ คือพลังงานโดยรวมของชาวมังกรช่วงนี้นะครับ มันจะมีความนิ่ง สุขุม แล้วก็เน้นความมั่นคงจริง ๆ นะ
อืม
อาจจะไม่ได้หวือหวา ไม่ได้แบบเปลี่ยนแปลงเร็วพรุดปราด แต่เป็นการลงหลักปักฐานที่แบบต้องใช้ความหนักแน่น การวางแผนระยะยาว ซึ่งจริง ๆ ชาวมังกรเขาถนัดเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะใช่ เข้าใจเลย คือความนิ่งนี่ไม่ใช่ว่าเฉยๆเนาะแต่เหมือนเป็นการใช้ความรอบคอบที่เป็นธรรมชาติให้เป็นประโยชน์
ถูกต้องครับ
แปลว่าถ้ากำลังทำอะไรที่ต้องใช้เวลาอยู่ ไม่ว่าจะเรื่องงาน ความสัมพันธ์หรือเป้าหมายส่วนตัว ก็เอ่อสิ่งสำคัญคือการตั้งใจทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
แม้จะรู้สึกว่ามันช้าไปหน่อย ก็ต้องเชื่อมั่นในกระบวนการ เพราะผลลัพธ์ที่ได้จะยั่งยืนเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย ความมั่นคงคือหัวใจหลักจริง ๆ แล้วก็ในด้านการงานเนี่ย อิทธิพลของดาวพฤหัสก็ช่วยส่งเสริมด้วยนะ
อือหือ ยังไงคะ
ก็จะส่งเสริมเรื่องการขยายผลความรู้ เครือข่าย โดยเฉพาะในสายงานที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญมาก ๆ อย่างเช่น งานวิชาการ การเงิน การบริหาร
อ๋อ งานที่ต้องมีแผนชัดเจน
ใช่ครับ งานที่ต้องมีแผนชัดเจน มีโอกาสที่จะได้รับบทบาทสำคัญนะ อาจจะได้เป็นที่ปรึกษา
อืม ที่ปรึกษา
หรือเป็นแกนหลักที่คนอื่นๆ เขาต้องพึ่งพาเลยล่ะครับ
ฟังดูเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่แต่เหมือนก็จะมีจุดที่อาจจะต้องระวังนิดหน่อยหรือเปล่าคะ
มีครับ ประเด็นสำคัญเลยคือ แม้โอกาสจะดีนะ แต่ความคาดหวังในตัวเองที่สูงปรี๊ดตามสไตล์ชาวมังกรเนี่ย
อ่า ใช่เลยค่ะ
มันอาจจะสร้างความเครียดแบบไม่รู้ตัวได้เหมือนกัน ความท้าทายคือต้องสร้างความมั่นคงจากการวางใจในความสามารถตัวเอง ในกระบวนการ มากกว่าที่จะพยายามควบคุมทุกอย่างให้เป๊ะให้สมบูรณ์แบบตลอดเวลา
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าความตั้งใจดีเนี่ย บางทีมันก็อาจจะย้อนกลับมาทำให้เราเครียดได้ ถ้าเราคาดหวังความสมบูรณ์แบบเกินไป
ใช่ครับผม
แล้วพอทุ่มเทกับงาน การสร้างความมั่นคงขนาดนี้ มันส่งผลกับเรื่องการเงินยังไงบ้างคะ
สอดคล้องกันเป๊ะเลยครับ การเงินช่วงนี้ก็จะเน้นสร้างฐานรากมากกว่าการทำกำไรระยะสั้น
อ๋อค่ะ
อาจจะยังยังไม่ใช่ช่วงที่แบบโชคลาภเข้ามาตุมตามเลยแบบนั้น
อืม
แต่ว่ามันคือจังหวะที่ดีมากๆ จังหวะทองเลยในการวางแผนระยะยาว อย่างเช่น มองหาอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
วางแผนการเงินเพื่อเกษียณ หรือลงทุนในธุรกิจที่มันดูมั่นคงจับต้องได้อะไรแบบนี้ครับ
อืม เหมือนการลงทุนเพื่ออนาคตจริง ๆ จัง ๆ เลยนะคะ แสดงว่าการใช้จ่ายก็ควรจะเน้นไปที่สิ่งที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้เรา อย่างเรียนทักษะใหม่ๆ
ถูกต้องครับ
หรือซื้ออุปกรณ์เครื่องมือที่ช่วยเรื่องงานระยะยาวได้ เขามีบอกด้วยนะคะว่าเดือนที่การเงินดีหน่อยคือกันยายนกับธันวาคม
ใช่ครับ กันยายนกับธันวาคมน่าจะเห็นผลลัพธ์ทางการเงินที่ชัดเจนขึ้นมาหน่อย ส่วนเรื่องความรักนะครับ ภาพรวมก็อาจจะดูไม่หวือหวาเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ก็มีความหมายในแบบของมันนะ
การเน้นสร้างฐานรากแบบนี้ มันจะส่งผลกับความสัมพันธ์ยังไงบ้างคะ อย่างคนโสดนี่มีโอกาสเจอใครที่เข้าใจจังหวะชีวิตแบบนี้ไหมคะ
มีเกณฑ์ดีเลยนะครับ คนโสดเนี่ยอาจจะได้เจอคนที่เข้าใจความเป็นชาวมังกรจริง ๆ คือเป็นคนมั่นคง ไม่เร่งรีบ
อือหือ
เป็นผู้ใหญ่พอที่จะรอได้ แล้วถ้าได้เริ่มความสัมพันธ์กัน ก็มีแนวโน้มว่าจะพัฒนาไปเป็นคู่คิดระยะยาว ที่สนับสนุนกันได้ดีเลยครับ
ฟังดูดีจัง แล้วสำหรับคนมีคู่ล่ะคะ การที่ต่างคนต่างก็มุ่งมั่นกับหน้าที่การงานของตัวเอง มันอาจจะทำให้ห่างกันได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ อาจจะมีระยะห่างเกิดขึ้นบ้าง จากภาระหน้าที่ต่างๆ แต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า นี่ไม่ใช่สัญญาณว่ารักจืดจางนะ มันเป็นแค่สถานการณ์ที่ต้องปรับตัว ต้องสื่อสารกัน การเติมคำว่าใส่ใจเข้าไปสม่ำเสมอ
ต่อ
เช่น แสดงความห่วงใยเล็กๆ น้อยๆ หรือหาเวลาคุณภาพแม้จะไม่ต้องเยอะมาก แต่ขอให้สม่ำเสมอ อันนี้จะช่วยรักษาความอบอุ่นไว้ได้ครับ
ค่ะค่ะ มาถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง ดูเหมือนการทุ่มเทสร้างฐานรากนี่ก็ต้องใช้พลังเยอะเหมือนกัน ชาวมังกรควรใส่ใจเรื่องไหนเป็นพิเศษคะ
นอกจากเรื่องที่เกี่ยวกับโครงสร้างร่างกายโดยตรงอย่างกระดูก ข้อต่อ หลัง หรืออาการออฟฟิศซินโดรมที่ชาวมังกรอาจจะเป็นกันบ่อยๆ ครับ
ค่ะ
สิ่งที่น่ากังวลแต่บางทีเรามองข้ามไปง่าย ๆ ก็คือความเครียดสะสมเงียบๆครับ
อ๋อ ความเครียดเงียบ
ใช่ครับ ชาวมังกรอาจจะดูอึดนะ ไม่ค่อยแสดงออก แต่ร่างกายมันรับรู้ความกดดันนี้อยู่ตลอด การจัดสรรเวลาพักผ่อนจริง ๆ จังๆ เลยนะฮะ
ๆ ค่ะ
การนอนหลับให้มีคุณภาพเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยครับ ช่วงนี้ เพื่อป้องกันภาวะหมดไฟหรือเบิร์นเอาท์แบบไม่รู้ตัว
ฟังดูแล้วการดูแลตัวเองก็เป็นส่วนสำคัญของการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนเหมือนกันนะคะ แล้วมีเคล็ดลับเสริมพลังใจหรือว่าเสริมดวงอะไรที่น่าสนใจสำหรับช่วงนี้บ้างไหมคะ
ครับคำแนะนำหลักๆ เลยคือ รักษาความตั้งใจเดิมไว้นะครับ แต่พยายามผ่อนคลายความคาดหวังที่มันตึงเครียดลงบ้าง
อื ม
การไหว้พระพิฆเนศหรือขอพรพระแม่ธรณี ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ดีครับ ช่วยเสริมเรื่องความหนักแน่น ความมั่นคง ส่วนวัตถุมงคลที่แนะนำก็คือ หินโกเมนสีแดง
โกเมนสีแดง
หรือฮิมาไทครับ
อืม
เชื่อกันว่าช่วยเสริมพลังในการตัดสินใจ แล้วก็ความกล้าหาญ
มีบทสวดแนะนำด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ บทสวดชินบัญชร หรือบทสวดอิติปิโสแบบย่อก็ได้ครับ
อืม
สวดเป็นประจำจะช่วยให้จิตใจสงบ มั่นคง แล้วก็เกิดสมาธิ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากนะ ในช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทน สติปัญญาในการสร้างรากฐานชีวิตครับ
ค่ะ สรุปได้เลยนะคะว่าครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีมังกร อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาของการพุ่งทะยานแบบโดดเด่น แต่เป็นการเติบโตจากข้างในที่แข็งแกร่งมากๆ
ครับผม
ความมั่นคงที่สร้างขึ้นในช่วงนี้นี่แหละค่ะ จะเป็นฐานที่สำคัญมากๆในอนาคต เหมือนที่แหล่งข้อมูลเขาย้ำไว้เลยว่าอย่าตัดสินตัวเองจากความช้า
อืม
เพราะนี่คือช่วงเวลาของการวางรากฐานที่มั่นคงอย่างแท้จริง
ใช่เลยครับ และในขณะที่เรากำลังวางรากฐานอันมั่นคงนี้ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ อยากจะฝากให้ลองนำไปคิดต่อนะครับ
ค่ะ
ว่ารากฐานที่เรากำลังสร้างเนี่ย มันสอดคล้องกับคุณค่าที่เรายึดถือจริง ๆ จากข้างในตัวเรา หรือว่ามันเป็นแค่การตอบสนองต่อความคาดหวังจากข้างนอกกันแน่
อือหือ คำถามน่าคิดมากค่ะ
ครับ การทบทวนตัวเองในประเด็นนี้ อาจจะทำให้การสร้างความมั่นคงครั้งนี้ มันมีความหมายและก็ยั่งยืนกับตัวเรามากขึ้นไปอีกครับ